สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเขียนตามคำบอกเนาะจำนวนทั้งหมด สามสิบ คำ โดยจะแบ่งเป็นคำภาษาไทยทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ แล้วก็คำภาษาอังกฤษทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ คำที่เราจะเขียนกันในวันวันนี้นะคะ ก็จะเป็น หนูเนี่ยเคยเรียนแล้ว อย่างเช่นคำศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยจำนวนสิบห้าคำเนี่ยที่ครูหยิบมาเนี่ยหนูก็เคยเรียนเรียนแล้วนะคะ อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังลูกพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียน คำภาษาไทยก่อนเนาะโอเคไหม
ค่ะ
อ่าโอเค คำภาษาไทยคำที่หนึ่ง คำว่า
อ่านมุ่งขนาดข้างหลังเลยเนี่ย
กตัญญู กตัญญู
กัด
ใช่คำว่ากตัญญูนะคะคำที่หนึ่ง
เอาไป ตายเลย
คำว่ากตัญญูนะคะคำที่หนึ่ง
นอนเล่น
ต่อไปคำที่สอง เสร็จหรือยังคะคำที่หนึ่งเสร็จหรือยังเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคคำที่สองนะลูกคำว่ากรรไกร ที่เราใช้ตัดกระดาษอะลูก กรรไกร ตรงนี้ง่ายเนาะ คำที่สองแล้วนะคะต่อไปคำที่สาม คำที่สามคำว่ากระชากเหมือนเรากระชากแขนนะลูก คำ
กระชาก
อ่ากระชาก คำที่สามนะ อ่ะคำต่อไป คำที่สี่ คำที่สี่คำว่ากระเช้า กระเช้า
เช้า
เหมือนเราจะไปเยี่ยมคนป่วยใช่ไหมลูกเราก็อาจจะมีกระกระเช้าผลไม้อะที่ใส่ผลไม้เนี่ยเอาไปเยี่ยมคนไข้อย่างเงี้ยกระเช้านึกภาพออกไหม เคยเห็นแน่นอนหนูเคยเห็นแน่นอนกระเช้าอ่ะมีคนพยักหน้าด้วยนะก็แปลว่า น่าจะเขียนคำนี้ได้ง่ายอยู่เนาะคำว่า กระเช้านะคะคำที่สี่ ทักษะออนหนูเขียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค คนอื่นเสร็จแล้วเนาะคำนี้ง่ายอยู่อ่ะคำที่คำที่ห้าคำว่า กระดาษ กระดาษ อย่างนี้ กระดาษนะคะ คำที่ห้าผ่านไปแล้วเนาะง่ายเนาะ ง่ายๆคำพวกนี้เราเคยเจอแล้วนะลูก อ้าวคำที่หกคำที่หกฟังดีๆนะคำนี้ยาวนิดนึงนะลูกนะมีหลายพยางค์เลย กระต่ายตื่นตูม
กระ
คำที่หกนะคะกระต่ายตื่นตูม มีกี่พยางค์คะคำนี้
สี่พยางค์ค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย ปรบมือให้ก่อน ตอบถูกต้องใช่ค่ะมีสี่พยางค์
กระต่ายตื่นตูม
ใช่แล้วค่ะ
ไอกระต่ายที่มันนอนอยู่บนต้นไม้แล้วลูกตาลก็หล่นลงมาน่ะ
ใช่แล้วก็ตกใจนึกว่าเสียงระเบิดก็วิ่ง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 ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตัวนั้นเลย
มันเป็นนิทานนะคะนิทานสอนใจเอาคำต่อไปคำที่เจ็ดคำที่เจ็ดคำว่า กลไก กล
กล
ไก
อ้าวตัวที่แล้ว
คำที่เจ็ดแล้วนะ เขียนเสร็จแล้วส่งสัญญาณบอกครูด้วยนะว่าหนูเขียนเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคตอบพร้อมกันฟังชัดอ่ะคำที่แปดนะลูกคำที่แปดคำว่า กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลี เคยกินอยู่แล้วอันนี้เป็นผัก หนูเคยกินอยู่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
รอให้แห้งก่อน
โอเคค่ะคนเสร็จแล้วรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ ต่อไปคำที่เท่าไหร่เอ่ย
คำที่เก้าค่ะ
ถูกต้องแล้วคำที่เก้าอ่ะคำที่เก้าคำว่า กราบพระ
อืม
คำที่เก้านะคะ
คำนี้เคยเขียนไปแล้ว
ใช่เนี่ยโอ้โหคำนี้เคยเขียนไปแล้วก็แปลว่าเราต้องเขียนคำนี้ได้ แน่นอน ใช่ไหม
กราบพระ
ใช่ใช่ลูก กราบพระเหมือนเราไปวัดเนาะวันพระทำบุญอย่างเงี้ยเราก็ไปกราบพระนั่นเอง เอาคำที่สิบแล้วนะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
คำที่สิบเด็กๆหลายคนชอบแน่ๆเลย คำที่สิบคำว่า การ์ตูน
การ์ตูน
การ์ตูนใช่แล้ว อ่าการ์ตูนการ์ตูนนะ คำต่อไปคำที่สิบเอ็ด นะคะอ่ะฟังดีๆนะคำนี้หลายพยางค์เลยคำว่าการประมง
การประมง
ใช่การประมง
การประมง
ชาวประมง
ใช่แล้ว การประมงนะลูกไม่ใช่ชาวประมงนะ การประมง
ประมง
ใช่ ค่อยๆสะกดค่อยๆเขียน อ่ะ คำที่ เท่าไหร่คะสิบสองถูกไหมลูก
สิบสองค่ะ
สองค่ะ
อ่าตอบพร้อมกันฟังชัดมากอ่ะคำที่สิบสองคำว่า กิจกรรม
กิจกรรม
ใช่
จะค่ะ
กิจกรรม เวลาพูดเนี่ยอาจจะมีสามพยางค์แต่เวลาเขียนมีกี่พยางค์นะอันนี้ไม่บอก
สองพยางค์
สอง
มั้ง
อุตส่าห์ไม่บอกมีคนตอบถูกด้วยใช่แล้วลูก เวลาออกเสียงมีสามพยางค์แต่ว่าเขียน แค่สองพยางค์นะคะ อ้าวคำต่อไปนะลูกคำที่สิบสามคำที่สิบสามคำว่า กิโลเมตร
กิโลเมตร
ใช่ กิโลเมตร กิโลเมตร ย้ำๆเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อืม
คำนี้แปลว่าง่ายแน่
เมื่อวานวิชาคณิตก็เพิ่งเขียนไปเนี่ย
ใช่ไหม
วิชาคณิตอะ
โอเค งั้นเรา
ในโจทย์ปัญหามันก็มีอะ
ใช่ อ้าวคำต่อไปคำต่อไปคำที่สิบสี่นะลูกคำที่สิบสี่ คำว่าเกษตร เกษตร
เกษตร
ใช่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ยากคำเนี้ย
ไหน คำสุดท้าย
เสร็จแล้ว
คำภาษาไทย คำว่ากลองหนัง กลองหนัง กลองเนี่ยที่เราตีตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ยกลองหนัง
เสร็จ
อ่าเสร็จแล้วนะ
คำนี้ก็เขียนไปแล้ว
คำนี้โอเค
เอาแล้วภาษาอังกฤษมาเยือนแล้ว
มาเรียนแล้วมันมันง่ายหรอกคำเนี่ยหนูก็ อ่านบ่อยๆพอเราอ่านบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะเกิดการจำอ่า พอเกิดการจำปุ๊บเวลาหนูเห็นคำพวกเนี้ย ตามหนังสือใช่ไหมหนูก็สามารถอ่านได้เลยแปลความหมายได้เลย เนี่ยแหละข้อดีของการอ่านอ่านเยอะๆนะคะอ่านบ่อยๆท่องก็ได้ท่องเป็นคำศัพท์ท่องเก็บไว้ วันละห้าคำสิบคำนะคะ ถ้าท่องสิบคำเนี่ยหนึ่งเดือนนี่หนูได้คำศัพท์สามร้อยคำเลยนะลูกเยอะมากๆเลยนะรู้ป่ะ อ่ะคำภาษาอังกฤษพร้อมไหมคะจะเริ่มคำที่หนึ่งแล้วนะ
พร้อมค่ะ
อ่ะลองอ่ะลองดูลองดูลองดูอ่ะคำที่หนึ่งคำว่า busy ที่ความหมายแปลว่ายุ่งยุ่งมากอะลูกยุ่งยากอะยุ่งเหลือเกินอย่างเงี้ย busy
Busy
ใช่ใช่ใช่
Busy
หนูเขียนแค่คำศัพท์อย่างเดียวนะลูกคำอ่านกับคำคำแปลหนูไม่ต้องเขียนหนูเขียนแค่คำศัพท์อย่างเดียว
เออยากอะ
อ๋อค่อยๆสะกดค่อยๆสะกดไปไม่เป็นไร แต่เราทำให้เต็มที่ตั้งใจก็พอลูก ไม่ต้องกดดันนะบางทีคำนี้เราอาจจะแบบไม่ได้แต่คำต่อไปอาจจะแบบเขียนได้เลยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม
ครูคะบูซี่หรือดีซี่คะ
Busy
busy ออก ที่แปลว่ายุ่งยากอะลูก ที่แปลว่ายุ่งอะ
แง่
อ่า คำที่สองคำที่สอง คำที่สองคำว่า careful careful ที่แปลว่าระมัดระวังอะลูกใช่ใช่ใช่
Careful Careful
ใช่ใช่ลูก โอเคไหมคำที่สามเอายังคำที่สามครูจะเริ่มคำที่สามแล้วนะหนูหนูเขียนเสร็จกันหรือยังคะคำที่สอง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคอ่ะคำที่สามฟังดีๆนะลูกคำที่สามคำว่า complete complete ที่แปลว่าสมบูรณ์
ที่แปลว่าสมบูรณ์
ใช่ใช่ใช่ลูกมีคนตอบถูกนะเก่งจังเลย
ยาก
<laughs> เดี๋ยวพอเราฝึกฝนไปเรื่อยๆอะเราก็จะเกิดความชำนาญเองหรอกตอนนี้เป็นครั้งแรกเนาะไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นๆก็เหมือนเราเขียนคำศัพท์บัญชีคำพื้นฐานที่เราทดสอบตามเดือนละครั้งนั่นแหละเหมือนกัน
เสร็จแล้วครับ
แต่แต่ก่อนหนูทำได้แต่ตอนนี้หนูทำไม่ได้
อ่ะคำที่สี่คำที่สี่คำว่า deaf ที่แปลว่าหูหนวกอะลูก deaf
Left
เร็วเร็ว
เบฟหรือ left left
ไม่ไม่เละไม่เลฟนะ deaf
อ๋อเดี๋ยว
Dave
เออใช่ <laughs> มีอ๋อมีอ๋อด้วยนะอ้าวคำที่สี่นะ
อ๋อ
เงี้
คำ
ผิดแน่คำนี้
คำที่ห้าคำที่ห้าคำนี้ง่ายอยู่นะคำที่ห้าคำว่า enjoy ที่แปลว่าสนุก
Enjoy
สนุกสนานนะลูก enjoy
ใช่
อันนี้พอเขียนได้
อืมโอเค
เขียนถูก
อ่ะคำที่หกคำที่หกคำว่า if ที่แปลความหมายว่าแต่ละอะลูก if
If
ใช่ความหมายของคำนี้แปลว่าแต่ละ if
อี
ใจเย็นๆง่ายง่ายมากนี่คำแค่พยางค์เดียวเองนะนี่ง่ายจิ๊บจิ๊บเลย
หนูจำไม่ได้
ตัวอี
ฉันยอมทายดีกว่า
<laughs> ไม่
ยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวคำต่อไปคำที่เท่าไหร่ลูกคำที่เจ็ดถูกต้องไหม
ก คำที่เจ็ดค่ะ
อ่าคำที่เจ็ดคำว่า enough ที่แปลว่าเพียงพอลูก
Enough
enough
พอ
อืม คำที่เจ็ดและเกือบเกือบครึ่งทางแล้วอีกนิดเดียว อ่ะคำต่อไปคำที่เท่าไหร่คะ
คำที่แปดค่ะ
คำที่แปด <laughs> อ่ะคำที่แปดอันนี้ง่ายนะ every ที่แปลว่าทุกๆกะลูก
เอวอรี่
every ใช่
อืมง่ายมาก
เอวอรี่
ง่ายมากเลย
อ่ะง่ายมากเลย เป็นไง มีคนบอกง่ายมากเลยนี่แปลว่าคำนี้นี่ ได้แน่นอน อืม ยิ่งคำที่เก้านะโอ้โห ง่ายมากคำนี้
มือสั่นเลย
อ่ะ <laughs> มือสั่นเลยอ่ะคำที่เก้านะลูก อ่ะคำที่เก้าคำว่า few
ฟิล
อ่า ที่แปลว่า
ผิวสั่น
น้อยอะลูกที่แปลว่าน้อยอะ few
อืม
อืม
สระอิว
ใจเย็น
สระอิว
อืม อะไรวะ อ้อ
ๆเรา เราเหลืออีกห้าคำสุดท้ายแล้วใกล้แล้วนะ
อะไร เว้ย
อ่ะคำที่สิบนะคะคำที่สิบ คำที่สิบคำว่า final
แฟนตาซี
ที่แปลว่าสุดท้ายอะลูก
มันเขียนเหรอ
ครูคะคำที่สิบ คำว่าอะไรนะคะ
final ค่ะ
นั่ง
คำคำที่สิบนะคะที่แปลความหมายว่าสุดท้ายอะลูก
ไฟนอล
โอเค
อ๋อมีคนบอกอ๋อนะ
ไว้อีภาพ
อ่ะคำที่สิบเอ็ด คำที่สิบเอ็ดคำว่า ear ที่แปลว่าหูอะลูก ear ได้ไหมคำนี้ง่ายอยู่นะ อ่ะคำที่สิบสองคำที่สิบสองคำว่า คำที่สิบสองคำว่า arm ที่แปลว่าแขนนะลูก ง่ายมากเลยนะ arm ที่แปลว่าแขน
หนู หนูว่า ได้ไม่ถึงเจ็ดคำแน่ๆเพราะมันยากมาก
ใช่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 พูดถูกพูดถูก
เลือก
อ่ะคำที่สิบสองหนูเขียนหรือยังคะ arm
ยังครับ เชียร์แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราทำให้เต็มที่
เอ้ยเขียนถูกแล้ว
ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
อืม แล้วก็นึกไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อย่างนี้หนูก็ต้องไปอ่านบ่อยๆนะคำพื้นฐานเนี่ย หยิบศัพท์มาอ่านบ่อยๆโอเคไหม อ่ะ
ค่ะ
คำที่สิบสาม คำว่า eye ที่แปลว่าตาลูก
ค่ะ
eye อืม
เอาคำไหนก็ได้อะที่มันง่าย
อ่ะ <laughs> คำต่อไปคำคำที่สิบสี่นะลูก handsome
ๆ handsome แปลว่าหล่อ
ใช่ที่แปลว่าอ่าถูกถูกที่แปลว่าหล่อเนี่ยมีคนตอบถูกนะคำนี้ ค่อยๆสะกด
hand
อืม
ยากจังวะ
ง่าย
เออจริงมันก็ยากนะ
แฮร์สั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูกที่แปลว่าหล่อนะคะ
คำนี้ยาก ยากจริง
โอเค ถูกไม่ถูกไม่รู้ช่างมัน
เพราะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นสองพยางค์
คำว่า hand นี่เขียนเหมือนคำว่า
อ่ะ
hand มือหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อ่ะคำต่อไปคำว่า
คำสุดท้าย
female
ฮะ
female
female ที่แปลว่าผู้
female
ที่ที่แปลว่าเพศหญิงอะลูก female
ขอบคุณพระเจ้า
นี่แหละ นี่แหละง่ายของจริง
ที่แปลว่าเพศหญิง อ่ะ แล้วฟังนะ พอหนูเขียนตามคำบอกเสร็จแล้วใช่ไหม หนูอ่ะเขียนชื่อลงไปเลย เขียนชื่อลงไปในกระดาษเลย เขียนตัวใหญ่ๆ เขียนตัวหนาๆนะคะ จากนั้นฟังดีๆนะ ให้หนูส่งไปในอัลบั้ม เดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ เดี๋ยวให้ครูสร้างอัลบั้มให้เสร็จก่อนนะ แล้วหนูอ่ะก็ถ่ายรูปคำศัพท์ที่หนูเขียนเมื่อกี้เนี่ยส่งไปในอัลบั้ม โอเคไหมคะ
โอเค
แล้วหมวดครั้งต่อไป หมวดนะฟังนะลูกคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดครั้งต่อไปเราจะเขียนในหมวดของผลไม้ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องไปอ่านศัพท์ผลไม้
อู้
โอเคไหม
นี่แหละ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณพระเจ้า
<laughs> โอเคขอบคุณพระเจ้าอ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูว่าเขียนชื่อไว้เสร็จสรรพเลยนะ
เออฟังฟัง
เขียนให้เสร็จเลยนะชื่อนะ
ฟัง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 
โอเคไหมคะ เดี๋ยวส่งมาในอัลบั้ม เดี๋ยวครูสร้างอัลบั้มให้อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
เอาไป
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเลย กดเลย
พี่ขี่ทำไมเนี่ย